ช่วยเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยนะ รอยสิวดูจางลงเยอะมาก คือเคย discon ไปแล้ว แล้วก็กลับมาทำใหม่ ใช้ก่อนแต่งหน้าได้ด้วยไม่เป็นคราบสวัสดีค่ะทุกคนพบกับรักลักชิลีนนะคะ ทางช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้เป็นคลิปเรียกได้ว่าเป็นคลิปแห่งปีเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเราจะมารีวิว real ๆนะคะ คลิปนี้เพื่อนๆมั่นใจได้ว่าไม่มีสปอนเซอร์แน่นอนนะคะ เป็นคลิปที่ความจริงแล้วจะทำ Favorite ครึ่งปี แต่ทีเนี้ยมันร่วงเลยเวลาเลยครึ่งปีเกือบจะท้ายปีแล้ว แต่ก็รู้สึกว่ายังอยากอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบตอนนี้นะคะ ว่ารักชอบอะไรแล้วก็ใช้อะไรอยู่ตัวไหนดีตัวไหนเด็ด อยากจะบอกว่าแต่ละสิ่งอะทำใจยากมากๆ เพราะปกติแล้วอะเป็นคนแบบใช้อะไรแบบไม่ค่อยซ้ำอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้นะคะ คือใช้ซ้ำบ่อยมากที่สุดแล้ว แล้วก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆซื้อตามเนี่ยไม่เสียดายเงินแน่นอนตามมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ปีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าในหมวดหมู่ของพวก makeup อะสิ่งที่รักใช้บ่อยที่สุดคือเราอยู่บ้านเนาะเรื่องรองพื้นเนี่ยก็คือพูดเลยกล้าพูดเลยว่าปกติแล้วอะรองพื้นที่เป็น favorite อะจะมีเยอะมาก เพราะว่าเราได้ออกไปอีเวนต์เราได้ใช้งานเยอะ แต่ในปีนี้เนี่ยรองพื้นอะน้อย แต่ว่าสิ่งที่เยอะคืออะไรรู้ไหมคะทุกคนเป็น blush on ค่ะทุกคนคือ blush on อะคือมันเข้ารอบมาเยอะมาก แล้วก็อินอยู่หลายตัว แต่ทีนี้เนี่ยคือคัดมาให้เพื่อนๆแล้วมีอยู่ สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ ที่ชอบมากและคิดว่าถ้าเพื่อนๆซื้อตามจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวแรกคือสิ่งนี้เราเห็นในอินเทอร์เน็ตของเว็บไซต์ต่างประเทศเขาบอกว่าสีนี้สวย แล้วพอเราไปดูที่ช็อปไทยอ่ะ คือมันโซเอาเพื่อนๆ ดังนั้นน่ะ ตรงนี้คือ pre-order มา ตัวนี้นะคะเป็นออของ Hermes นะคะ เป็น blush on ชื่อว่าสี Rose Ombre นะคะ คือ packaging เขาสวยมากทุกคน มันจะเป็นแบบตลับแบบนี้ แล้วก็มีลายของแบบ Hermes นะคะ เปิดออกมาสีอ่ะจะเป็นสีชมพูตุ่นๆ อันนี้คือสวยจริง สวยมาก แล้วพอปัดออกมาคือแบบมันมีความเป็นแก้มเป็นสีชมพูระเรื่อมีความผู้ดี สีชมพูตุ่นๆที่ผสมอมไปแบบมีสีน้ำตาลเบาๆ สวยมาก อันนี้นะคะ pre มาประมาณ สองพัน กว่าบาท ชอบมาก อันนี้นะคะ blush on ตัวแรกที่แนะนำ อย่างที่สองเอ่อเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้าไทยมาทาง Sephora นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้ดีราคาน่ารักมากๆ อันนี้เป็นของ Rare Beauty นะคะ นี่คือตลับมันตะมุตะมิน่ารักสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สีก็คือดูดีมาก เห็นสีเข้มแบบนี้นะคะ เวลาเราทาไปแล้วอะมันจะเป็นสีชมพูระเรื่อที่เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจทา คือเวลาเราทา มันจะมีความแบบเอ่อเงาเงา glow glow หน่อย แล้วก็จะมีความไม่ได้สีชัดเจนมาก แต่เป็นความสวยเหมือนกับว่าเราตื่นมาแล้วหน้ามีความอมชมพูแบบธรรมชาติมาก อันนี้ก็คือแนะนำมากนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นของ Hourglass นะคะเออชื่อสีว่า Royal นะคะ อันนี้จะเป็นใครที่ชอบแบบเอ่อแก้มสีชัดแตกต่างจาก Rare Beauty นะ อันนี้สีชัดมาก pigment แน่น คือคนเห็นแล้วรู้ตะโกนว่า เฮ้ย ทาแก้มอย่างเงี้ย อันนี้คือสีชัดเจนสวยแล้วก็ใช้งานได้ง่าย สี Royal คือดีงามนะคะ มันมีของ Rare Beauty อีกตัว อันนี้ขอโทษจริงๆ แต่รู้สึกว่ายังไงอ่ะก็ต้องเอามาใส่ในคลิป เพราะว่าสีเขาอะชัดเจนมากแล้วก็ดังใน TikTok สุดๆนะคะ ตัวนี้เป็น Happy Brush นะคะของ Rare Beauty ชื่อสีว่า Happy สีเขาอะแน่นมากเห็นเป็นแบบเนี้ยจุดเป็นแค่หนึ่งจุดอะเดี๋ยวเราจะขึ้น insert คลิปให้ดูจุดแค่หนึ่งจุดแล้วก็blend blend blend อย่างเงี้ย คือแบบเนื้อสีชัดเจนสวย ใครที่อยากลอง Rare Beauty ไปดูที่ Sephora ได้ ต่อมาขอปิดท้ายด้วย brush เป็น Water Fresh Brush นะคะของ Chanel ตัวนี้ชื่อสีว่า Intense Coral คือมันจะเป็นเนื้อที่แบบเหมือนเป็นน้ำน้ำแตกตัว แล้วเวลาเราเกลี่ย มันจะไม่มีความแบบเป็นน้ำมัน มีความเป็น oil อย่างนี้เลยนะ คือมันจะเป็นแบบเนื้อเป็นน้ำที่มีความสบายผิว แล้วพอทาออกมาสีแน่นชัดเจน แนะนำมากของ Chanel นะคะต่อมาไปที่หมวดหมู่ของแป้งบ้างดีกว่า เพราะว่าเข้าขายมาแค่ สอง ชิ้น คือรักเป็นคนไม่ค่อยทาแป้งฝุ่นอยู่แล้ว และปกติเนี่ยรักชอบ finish look ที่เป็น matte แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือน target มันเปลี่ยน พอเราอยู่บ้านตลอดเราไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอะ่ะ คือเรากลับชอบผิวที่แบบมีความ glow มีความ dewy คือหันไปทางไหนก็แบบหน้ามีความ glow สวยอะค่ะ อันนี้คือออกมาได้ไม่นาน รักใช้มาระยะหนึ่งแล้วเวลาแบบลงคลิปวิดีโอหรือลงภาพ คนจะทักตลอดว่าพี่รักใช้ไฮไลท์ของอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่จริงอะไม่ได้ใช้ไฮไลท์ ตัวนี้เป็นแป้งที่เป็นเนื้อไฮไลท์ อันนี้เป็นของ Laura Mercier นะคะ ชื่อสีว่า Celestial Light คือมันสวยมากจริงๆ คือเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะบางเบา แล้วก็มีส่วนผสมของ shimmer ที่เป็นเม็ดแบบละเอียดมากๆ เวลาทาปรืดไปอย่างเงี้ย คือมันไม่เห็นความแบบความตะโกนของไฮไลท์ แต่มันเป็นความที่แบบผิว glow สวย ผิวดูมีสุขภาพดี ผิวหน้าทะนุถนอม อันเนี้ยยกให้เขาเลยนะคะ ดีมากๆ และตัวนี้เป็นแป้งอีกตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ใช้ในการแต่งหน้า ตัวนี้เนี่ยจะใช้ก่อนนอนหลังจากที่เราทาสกินแคร์ทุกอย่างลงไปที่ผิวแล้ว ตัวนี้เป็นแป้งสกินแคร์ที่เราสามารถทาทับสกินแคร์ได้ ความรู้สึกก็คือเหมือนกับว่าเราทาสกินแคร์หน้าหนึบๆ แล้วเราเซตด้วยแป้งตัวนี้ คือมันจะช่วยทำให้แบบสกินแคร์ไม่ไหลไม่มันบนหน้า แล้วเราสบายหน้าแล้วเราสามารถนอนทับไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวล เป็นของ IPSA นะคะ ดีมากๆเลย ชื่ออะชื่อเต็มคือรักไม่รู้แต่เดี๋ยวรักให้น้องทีมงานอะ insert text ไว้ให้นะคะ ว่าเป็นรุ่นไหน เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหนังสือญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ แต่เป็นของอิปซ่าคือดีมาก เรื่องน้ำหอมดีกว่า น้ำหอมเนี่ยเอาเป็นว่าความจริงอะมีใช้เยอะหลายตัว แต่ตัวที่เด็ดที่สุดแล้วคิดว่าคัดมาแล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัวนี้เป็นของ Jo Malone London ชื่อกลิ่นว่า Red Currant and Cream กลิ่นมันมีความ fruity มีความน่ารักสนุกสนาน เออ ถ้าเป็นกลิ่นผู้หญิงก็คือยั่วเบาๆ อันเนี้ยกลิ่นนี้ดีมาก เป็นกลิ่นที่เขาทำมา คือเคย discon ไปแล้ว แล้วก็กลับมาทำใหม่นะคะบลิงตี้นะคะ มาถ่ายคลิปที่ห้องก็บอกว่าให้ดมกลิ่นนี้นางก็บอกว่ากลิ่นนี้หอมมากชอบมาก ก็คือแนะนำนะคะ มาในเรื่องของบำรุงผิวบ้างดีกว่า ปกติแล้วต้องออกตัวก่อนเลยว่าเป็นคนขี้เกียจบำรุงผิวกายมาก คือเป็นคนชอบอาบน้ำร้อนด้วยนะ แต่ว่าไม่ชอบบำรุงผิว รู้สึกว่ารำคาญ แต่ช่วงหลังๆมาเนี้ย พออายุเริ่มเยอะแล้วอะพอเราอาบน้ำร้อนแล้วเราไม่ได้บำรุงผิวอะมันจะรู้สึกคันคะเยอทุกคน คือมันเป็นคันที่แบบน่ารำคาญมาก เวลาเรานอนเราก็จะคันผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นก็เลยแก้ปลายเหตุ เพราะว่าเรายังไงเราก็เปลี่ยนไม่สามารถเปลี่ยนอาบน้ำร้อนได้นะคะ เราก็เลยหลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยยังไม่เช็ดตัวชโลม oil เนี่ยทาไปเลยทั้งขาทั้งผิวตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าผิวดีขึ้น แล้วก็ค่อยใช้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยซับซับผิว อันนี้โอเคมาก เป็นแบรนด์โซลัวนะคะ อันนี้เป็นของไทยนะคะ แล้วกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นชื่อว่า Crush on You นะคะ เป็นสีเขียวแบบนี้ ต่อมานะคะ เราเป็นคนที่ติดแบบกลิ่นหอมๆมาก อันนี้เป็นกลิ่นหอมที่เวลาฉีดผิวแล้วอะมันไม่แพ้แล้วก็รู้สึกว่ารูขุมขนเล็กลง รู้สึกสดชื่น อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะฉีดทั้งวันเลย อันนี้เป็น Fix Makeup นะคะ Limited Edition ของ Clarins ก็เป็นกลิ่น rose ปกติแล้วมันจะเป็นกลิ่น rose ใช่ป่ะ อันนี้เป็นแบบเหมือนเอ่อคอลเลกชันที่เป็นซากุระ มีประมาณต้นปี คือมันดีมากทุกคนอันเนี้ย แล้วละอองก็คือแบบหอม มีความแบบฉีดแล้วก็คือสดชื่น ก็เลยชอบมากนะคะของ Clarins ถ้าตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วใช้กลิ่น rose ก็ได้ กลิ่น rose ก็คือดีนะคะ ดีเหมือนกัน ต่อมาเป็นสกินแคร์ที่เพิ่งใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันโอเคมากนะคะ ช่วยเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยแห่งวัยทำให้ผิวเนี่ยดูแบบดู smooth ขึ้นดูดีขึ้นนะคะทั้งทางที่ปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยที่จะอินในเรื่องของเรตินอลเลย เพราะว่ามันใช้ควบคู่กับวิตามินซีไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำงานกับแบบพวกแสงไฟอะไรเงี้ยเราไม่สามารถใช้ได้ แต่ตัวเนี้ยเราอะรู้เทคนิคละว่าเราควรจะใช้ตอนไหน นั่นก็คือตัว Kiehl's นะคะ Retinol Skin Renewing นะคะ Daily Microdose Serum ตัวนี้เนี่ยใช้ในตอนกลางคืน ใช้แบบใช้เดี่ยวๆเลยก็ได้หรือใช้ผสมครีมอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมวิตามินซีนะ ปกติอะใช้เรตินอลแล้วคือมันจะมีความแบบระคายเคืองที่ผิว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรงใช่ปะคนท้องไม่สามารถใช้ได้ แต่ตัวนี้คือเรารู้สึกว่า มันมีความแบบเบาสบายผิวแล้วมันไม่ได้แรงขนาดนั้น พอใช้แล้วเนี่ยเนื้อผิวอะดีขึ้นมาก แล้วก็พวกรอยต่างๆ ดูอิ่มฟูมากยิ่งขึ้น ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย แล้วก็อยากให้ผิวอะดูอิ่มฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองใช้ตัวนี้ดู แต่แนะนำว่าใช้เฉพาะตอนกลางคืนค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของพวกรอยต่างๆ รอยสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปกติเนี่ยจะใช้ของ Kiehl's ที่เป็น Dark Spot ใช่ปะแต่ว่าในปีนี้เราขอยกลำดับให้เป็นมอบมงให้กับ Sisley นะคะ Sisleya Serum หรือว่าเป็น Radiance Anti Dark Spot Serum นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเบาสบายผิวมาก แต่ราคาก็แรงเช่นกันประมาณ หมื่นหกพัน อันนี้เนี่ยคือเวลาใช้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะบินนะทุกคน คือไม่ใช่อะไร คือพวกรอยสิวอะเราเป็นคนที่ชอบบีบสิวมาก ตัวนี้เนี่ยพอใช้แล้วนะคะ รอยสิวดูจางลงเยอะมากดีอะรู้สึกผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับนะคะ เนี่ยก็คือดีมาก เป็นตัว Sisleya นะคะ Anti Dark Spot Serum ต่อมาในเรื่องของ Cleansing บ้างนะคะ ตัว Cleansing Foam ที่รักใช้นะคะ ก็คือจะเป็นของ Clarins นั่นเอง Hydrating Gentle Foaming Cleanser นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมาก ตัวนี้สำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวค่อนข้างที่จะแบบแห้งนะคะ เป็นสูตรสีนี้ ใครที่เป็นผิวมันผิวอะไรเงี้ย เขาจะมีแยกแบบเป็นคนหลายๆแบบ type ของผิวด้วยนะ เราชอบความหอมของกลิ่นเขามาก คือมันหอมแบบเป็นธรรมชาติเหมือนเราได้ไปสปาผิวอะคือมันหอมมาก แล้วก็เวลาใช้เนี่ยล้างสะอาด แล้วก็หน้าไม่เอียดเอียดอะคือมันล้างสะอาดออกหมดจดจริงๆ เออผลิตภัณฑ์ของเขาอะของ Clarins อะขึ้นชื่อว่าถ้ามันมีตรงเนี้ย Domaine Clarins แล้วก็เป็นรูปภูเขาอะตรงนี้เนี่ยจะแปลว่าคือเขาว่าปลูกวัตถุดิบทั้งหมดเองหมดเลยนะคะ ของ Clarins เขาจะมีแลบของเขา แล้วก็เขาปลูกอะวัตถุดิบเองหมดเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ เป็นภูเขาของเขาเลย ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าพืชต่างๆที่ใช้ในเนี้ยคือมาจากธรรมชาติแล้วก็เป็นออร์แกนิก ทีนี้เนี่ยสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกครั้งที่ออกไปนู่นนี่นั่นคือสเปรย์แอลกอฮอล์ต้องใช้จนมือแห้งอะทุกคน แล้วรักอะก็เลยมีปัญหาที่ว่าเล็บอะมีความแห้งมากด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นแบบลอกๆ ดังนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ชอบเลยไอ้พวก hand cream อะไรต่างๆ ก็เลยต้องมาใช้ปกติแล้วเนี่ยชอบกลิ่นของ Dior Prestige อยู่แล้วที่เป็นแบบในลายของแพงอะแล้วก็กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นดอกกุหลาบที่เป็น signature ของเขามากๆ หอมมากเป็นกลิ่นกุหลาบที่ไม่สามารถใครไม่สามารถแบบเทียบเคียงได้ผู้ดีสุดๆ ซึ่งกลิ่นนั้นมาอยู่ใน hand cream ตัวนี้ ทุกคนมันหอมมากตัวนี้เป็น Dior Prestige La Creme นะคะ ตัวนี้ดีมากหอมมากแล้วก็มือเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นมากเลิศสกินแคร์ต่อมาที่เราชอบมาก แล้วก็มันออกตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะ พอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าถูกจริตใช้ก่อนแต่งหน้าได้ด้วยไม่เป็นคราบ ตัวนี้เป็นของ Bobbi Brown Intensive Skin Serum นะคะ นี่ อันนี้เป็นตัว Emulsion รักชอบตัว Emulsion มาก มันมีความแบบหนึบผิวนิดนึงอะ่ะ มันรู้สึกว่าผิวได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่นะคะ ชอบก็เลยเนี่ยแหละขวดที่สองแหละ แล้วก็ก่อนแต่งหน้าแน่นอนนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องรีวิวเยอะเพราะรักลงบ่อยอยู่แล้ว ที่เอามาอยู่ใน Favourite เพราะว่าอยากจะมาเน้นย้ำให้ว่าชอบมากจริงๆนะคะ นั่นก็คือวิตามิน Enrich Face Base นะคะ เป็นของ Bobbi Brown เหมือนกัน อันนี้ทาก่อนแต่งหน้าโดยเฉพาะเข้มข้น ไม่ทำให้รองพื้นเป็นคราบ ไม่ทำให้กันแดดที่เราทาลงไปอ่ะเป็นลอกๆ อืม นั่นแหละดีมาก ทาตัวนี้ก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ต่อมาเรื่อง deodorant deodorant เนี่ยปกติใช้เป็นแบบสเปรย์ใช่ปะแล้วแต่เป็นแบบสเปรย์อ่ะมันจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์อาจจะทำให้จักแร้ดำซึ่งมันไม่ดีเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเปลี่ยน target มาทาแบบเซรั่มบำรุงรักแร้ซึ่งมันดีมากทุกคนตัวนี้ก็คือทั้งระงับกลิ่นกาย แล้วก็เหมือนทำให้แบบผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะเออเป็นสูตร bright and smooth นะคะ พวกหนังไก่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเรียบเนียนเลยอะจักแร้เรียบเนียนดีเลยค่ะ อันนี้ก็คือของวัสลีนนะคะ ดีมาก อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าใช้ในหมวดหมู่ของหน้าใส ผิวขาวกระจ่างใสแล้วดีนะคะ ก็คือเป็น Phytoblanc นะคะ La Lotion Brightening Hydrating Lotion นะคะ อันนี้เป็นของ Sisley เวลาใช้เนี่ยคือเนื้อเขาอะคือบางเบาแล้วก็เย็นๆ ก็คือทาใช้ทาหลังจากที่เราอะล้างหน้าเสร็จดีนะคะ อันนี้ขาวเร็วใช้กับผิวหน้านะคะ แล้วก็ตัว applicator เป็นตัวฟองน้ำที่เราชอบมากที่สุดใช้มาหลายแบรนด์แล้วก็ยังคงชอบแบรนด์นี้นั่นก็คือของโจวีน่านั่นเองนะคะ เป็นน้องสีม่วงแบบนี้ก็มีฐานแบบนี้มา แล้วก็เป็นตัวที่ออกใหม่ด้วยทุกคนเป็นตัวล้างแบบล้างฟองน้ำอ่ะคือไม่เคยใช้ไอ้ที่ดีขนาดนี้เลยรู้ปะเวลาเราล้างอ่ะปกติเราจะล้างกับซันไลต์ทุกคนคือมันออกดีมาก พวกซันไลต์อะไรอย่างเงี้ยล้างฟองน้ำได้ตัวนี้มาแล้วก็เทลงไป คือมันออกแบบเกลี้ยงมาก แล้วก็ไม่สะสมเชื้อแบคทีเรียทำให้สิวน้อยลงด้วยนะคะ แล้วตัวฟองน้ำของโจวีน่าคือมันนุ่มมาก มัน blend รองพื้นได้รวดเร็ว ก็คือชอบเซตนี้ของโจวีน่ามากนะคะ อ่ะ ต่อมาในหมวดหมู่ของการทำความสะอาดหน้าแบบเป็นแผ่นนะคะ ก็คือปกติแล้วอ่ะจะใช้ที่เช็ด แต่เราไม่ได้คำนึงเลยว่า เอ้ย มันทิ้งไปแล้วมันจะย่อยสลายหรือเปล่า แต่ว่าทีเนี้ยไปดูในอินเทอร์เน็ตมาของ Jabs นะคะ ตัวนี้เป็น Makeup Remover Wipe เออเป็นสูตร Creamy Plus Chamomile ด้วย เป็นสูตรสำหรับผิวแพ้ง่าย เรารู้สึกว่ามันโอเคมากเลย เพราะว่าเขาอะเคลมว่าไอตัวแผ่นทิชชู่เปียกอะมันเช็ดเสร็จแล้วมันสามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติด้วยนะคะ คือเนี่ยแหละที่ชอบหลักๆนั่นก็คือมันรักโลกแล้วก็สะดวกรวดเร็ว ต่อมางานรองพื้นบ้าง รองพื้นปีนี้บอกเลยว่าใช้น้อยมาก แต่ก็คัดสรรมาให้แล้วว่าสำหรับปีนี้เนี่ยตัวไหนเด็ดมากๆนะคะ ตัวที่เด็ดมากๆสำหรับเราอะแบ่งก่อน ถ้าใครที่ชอบแบบผิวสวยฉ่ำแล้วก็ปกปิดรอยสิวดี แนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นของ แม็ก Lifeful Naturally Flawless Foundation ตัวนี้ คือทาผิวแล้วผิวมีความแบบ bright ขึ้น มีความ tone up ผิวกระจ่างใสอ่ะดีมีสารบำรุงต่างๆ อันนี้ของ แม็ก นะคะดี ต่อมาถ้าใครชอบผิวที่มีความ dewy หน่อย มีการปกปิดสูง แล้วก็ราคาไม่แพง เราว่าตัวนี้ตอบโจทย์ ตัวนี้เป็น Double Lasting Serum Foundation ของ Etude นะคะ ดีมากต่อมาอันนี้เป็นแบรนด์ที่ปกติอะเราไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ แต่ได้มีโอกาสรีวิวรองพื้นของเขาและเฮ้ยมันดีเปิดใจ เพราะว่ามันดีมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าได้งานผิวที่สวยราคาน่ารักหลักร้อย นั่นก็คือ Oriental Princess Red Natural Whitening and Firming Phenomenon นะคะ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างดีมากๆ ต่อมาถ้าใครที่ชอบความแบบคุมมันผิวสวยก็คือ Skin Long Wear Fluid Powder Foundation ของ Bobbi Brown นะคะ รักใช้สี Warm Sand นะดีเลย และสุดท้ายอันนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดที่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะเอามาใส่ใน Favorite ดีไหม แต่ต้องเอาใส่แล้วล่ะ เพราะเขามาแรงมากจริง พอทาไปที่ผิวอย่างวันนี้รักก็ทาเหมือนกัน คือทาได้รวดเร็วมากไม่ต้องใช้แบบฟองน้ำไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นใช้มือเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก เนื้อเขาเป็นแบบเนื้อ tint อะแล้วก็คือเวลาทาลงไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันเบาสบายผิวสุดๆ ตัวนี้เป็นของ Estee Lauder นะคะ อยู่ในตระกูล Double Wear แต่ว่าไม่ใช่ Double Wear Stay in Place นะ อันนั้นก็คือเป็นรองพื้นที่แนะนำไปแบบไปออกงานไปออกงานอีเวนต์หรือรองพื้นรับปริญญาใช่ปะที่มีความปกปิดสูง แต่ว่าอันนี้จะเป็นรองพื้นในตระกูลแบบ Double Wear เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Double Wear ที่มีความแบบเบาสบายผิวไม่ได้ปกปิดมาก เออ อันเนี้ยตอบโจทย์ดี หลังจากรองพื้นไปแล้ว ขอมาในเรื่องของกันแดดบ้าง กันแดดเนี่ยเลือกมาให้ตัวเดียวเลยนะ นั่นก็คือที่ชอบมากที่สุด คือมันเบาสบายผิวแล้วก็ทาง่าย เนื้อเนี่ยไม่เป็นคราบเวลาทานะคะ ดีมาก แล้วก็ถูกด้วยของ Kindness นะคะ Freedom Invisible Water Fresh เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเลยนะคะ ป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้หมดเลย อันเนี้ยคือดีมาก ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ แล้วก็พาราเบน พาทาเลตอะไรอย่างเงี้ย ต่อมา ขอเป็นเรื่องแปรงแต่งหน้า เข้ามาอยู่ สอง ตัวที่ชอบมากๆ แปรงรองพื้นเนี่ย หนึ่ง ตัวเป็นของ Rare Beauty อันเนี้ยลงบ่อยมากทั้งใน TikTok ทั้งใน Instagram ผลตอบรับดีมาก คนไปตามหาซื้อก็คือหมดแล้ว เศร้าเนาะ ก็คือไม่เป็นไรลงไว้ก่อนเผื่อของจะมาพวกเธอจะได้ไปรีบซื้อกัน ต่อมาอีกแปรงหนึ่งที่ไว้สำหรับลงแป้งนะคะ เป็นแบบแป้งหรือว่าแก้มก็ได้ ขนนุ่มมากแล้วก็ดีสุดๆ อันนี้เป็นของลาแมค่ะ เรื่องงานตา อายไลเนอร์ที่เข้าข่ายว่า เฮ้ย ทนน้ำกันน้ำกันเหงื่อใครหนังตามันสามารถใช้ได้ดีมากๆ อันนี้เป็นของ เอส ซี Lux เอส ซี Lux เนี่ย ความจริงอ่ะเขามีอยู่สองแท่งในหนึ่งกล่อง แท่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวสแตมป์หางอ่ะให้ wing มันขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่สำหรับลักแล้วเนี่ยลักอ่ะคือเขียนตาบ่อยและลักชอบแบบเส้นเล็กมากๆ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีอีกแท่งหนึ่งที่เป็นแค่อายไลเนอร์เป็นหัวแบบเนี้ย เป็นหัวธรรมดา อันเนี้ยเขียนง่าย ชอบความที่ติดโทนหนังตามันก็ใช้ได้ของ เอส ซี Lux ลักใช้สีน้ำตาลดีมาก บำรุงปากนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยอยากบอกว่าใช้ดี แล้วก็มีแต่คนทักว่าเวลาลักไม่แต่งหน้าทำไมปากอมชมพูจัง อันนี้เป็นของคาแรงนะคะ Hydra Essential นะคะ Moisture Lip Balm ดีมากๆ อันนี้ก็คือเวลาทาแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกมันๆปากนิดนึง ตอนแรกอาจจะไม่ค่อยชิน แต่หลังๆแล้วติดมาก ทาก่อนนอนทุกคืน แล้วก็ทาก่อนที่เราจะแต่งหน้า คือผิวปากดีมากไม่ลอกเลย มาในหมวดหมู่ของลิปบ้างนะคะ ลิปเนี่ยทั้งหมดอ่ะ เนี่ยมีทั้งหมดเท่านี้ที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้จริงๆ หมวดหมู่ของลิปบาล์มที่ทาบ่อยมากที่สุด และรู้สึกว่าสีสวยมาก นั่นก็คือ Bobbi Brown นะคะ Extra Lip Tint นะคะ สี Bare Raspberry อันนี้เพื่อนๆคงรู้จักดีอยู่แล้ว ใช้เนี่ยทาข้างในก็ได้หรือจะทาแบบทั้งวันก็ได้ คือมันสีสวยมาก เป็นสีแบบ Bare Raspberry อ่ะ คือมันไม่หนักปาก ทาแล้วผิวปากสวย ต่อมาเป็นลิปเนื้อแบบ matte matte หน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ matte ขนาดนั้น มันเรียกว่าเนื้อ velvet นะคะ เข้าขายมามีอยู่สองรุ่นของ Charlotte Tilbury เราชอบมากๆเลยอะ่ะ คือถ้าเป็นคนที่ชอบสีชมพูตุ่นแนะนำสีนี้เลยนะคะ Wedding Bells สวยมาก ทาแล้วรู้สึกผู้ดีมาก เป็นสีชมพูตุ่นๆ อันที่สองชื่อสีว่า Cat Walking นะคะ อันเนี้ยคือแบบเป็นสีนูดที่มีความไม่ป่วย แล้วก็เป็นสีอมน้ำตาลที่มีความแพงผู้ดีมาก และลิปที่ตอนนี้เราทาอยู่และไม่ติดแมส คือปกติเราอะขอเท้าความนิดนึง คือเราใส่ Invisalign ใช่ปะ แล้วถ้าใส่ลิปที่มันแบบเลอะปากอะมันจะรู้สึกไม่มั่นใจเวลาเรายิ้มเวลาเราอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะติดฟัน ทีเนี้ยก็ไปเจอลิปตัวนี้มาเป็น Dewy Tint in Gloss นะคะ สี Nude Peach นะคะ เป็นของ Melinda เอามาทาแล้วเนี่ย เฮ้ย ลิปไม่ติดแมส ไม่ติดฟันดีมาก แล้วก็สีติดทนเป็นเนื้อแบบ stain นะคะ เช็ดออกก็ยังมีสีอยู่ ดีมากๆจริงๆ แล้วสีเนี้ยคือนูดสวยมาก อีกตัวหนึ่งที่อันเนี้ยติดฟันและกระจายเลยแต่สีสวยจริงๆ เป็น Hourglass นะคะ ตัวนี้ชื่อสีว่า Touch ตัวนี้เป็น Velvet Story นะคะ เป็นสีที่แบบมีความนูดมีความผู้ดี มีความแบบหาสิ่งใดแทนยาก น่ารัก กระทัดรัดเล็กๆ แท่งเล็กๆ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆตะเกียในหมวดหมู่ blush on ใช่ปะลืมให้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ Drunk Elephant นะคะเอ่อ Rosy Drop คือเวลาเราไม่แต่งหน้า เราแค่ใช้ตัวเนี้ย เอามาทาทาที่ปากหรือเอามาทาทาที่แก้มเนี่ย มันจะเป็นสกินแคร์ในตัว แล้วผิวแก้มมันจะ glow glow สวยมาก เป็นทั้งสกินแคร์แล้วก็เป็นทั้ง makeup ในตัว อันนี้คือดีของ Drunk Elephant นะคะ งานตา งานตาเข้าขายมาอยู่คือแต่งตาแบบช่วงนี้คือน้อยมากนะคะ อันแรกเป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะ สีว่า Gone with the Wind สีส้มๆหน่อย สวยดี มีอยู่สี่ palette นะคะ Collection Put Me on Your Eye สีสวย น่ารัก แล้วก็ราคาดีของ โฟร์ ยู ทู นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้คือใช้หมดไปแล้วแท่งใหญ่ ก็เลยเอาแท่งเล็กที่เป็นของแถมมาใช้ อันนี้เป็นของ Bobbi Brown Long Wear Cream Shadow Stick นะคะ ชื่อสีว่า Golden Pink อันนี้คือทาขอบใต้ตาเนี่ย จะมีความเป็นแบบ Dolly Eye มากๆ แล้วก็คือเนื้อสีติดทน สวย แนะนำมากๆ อันนี้ได้แถมมายังเก็บมาใช้อ่ะ ดีมาก ต่อมาเป็น palette contour นะคะ palette contour เนี่ยที่ชอบของ Orgasm NARS นั่นเองนะคะ สีสวยมากอันนี้ดูดิ มีความเนื้อฉ่ำๆสวย อันนี้ทาแก้มได้เป็น palette contour แล้วก็ตัวนี้ contour แบบผิวยังสวยอยู่ หรือว่าเอามาทาตาก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของ Charlotte Tilbury Nude Glam Face Palette นะคะ สวยเลยตลับนี้ และอันสุดท้ายปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะคะ ตัวนี้เป็น palette Earth Angel ของ Benefit นะคะ สีเขาจะเป็นแบบ เอาจริงเขาจะแบ่งตามธาตุนะคะ คือมันแบบสีมันแก้มออกชมพู มีไฮไลท์แล้วก็มี bronzer ด้วยนะคะ ใช้ดีมากแล้วก็ใช้จริงนะคะ ก็คือสามารถ contour หน้าได้สวย Benefit นี่ให้เขาจริงๆเลย และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือทั้งสกินแคร์ทั้ง makeup แล้วก็ต่างๆ ที่ใช้สำหรับแบบของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กพวกแปรงอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ กรุณากดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แน่นอนนะคะ ขอย้ำอีกทีว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ทุกชิ้นเนี่ยชอบมากๆจริงๆ ก็เลยเอามารีวิวนะคะ และแน่นอนมั่นใจมากๆว่าถ้าเพื่อนๆซื้อตามจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โอเค วันนี้ลาแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าจะชอบคลิปนะ บาย